ปล่อยของฉัน
ใส่เลกกิ้งนอน
ไป
โปรดอย่าถามฉัน
รับรองไม่ต้องห่วงฉันยังไม่
เรื่องราวของเรา
เสียดายชุดนะ
ไป ไหน
ฮะ
โอ้ยหัวยุ่งเลย
อะไรครับ
เสียดาย
ขาด
อุ๊ย
เกินกันยังไง
อุ๊ย
อ๋อแหวนแหวน
ยังไงก็รักเธอ
เสียดายอะไร
หลุดลับเลยยังไง
สีเหรอ
ฮะ
ก็รัก
ชุดเหรออ๋อ
กางเกง
ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าของแม็กสวยทุกชุด อย่าไปเสียดาย
ไม่ต้อง อยากเชื่อใจ
คอยเหลือหนทางให้ฉันนั้นเดินได้อยู่
รอรักเธอ
อุ้ยเริ่มหนาวแล้วอะ
ลืมไปว่าต้องเอานี่ก่อนอะ
อาบน้ำกัน อะไรกัน
พูดต่อไม่มีเหตุผลจะบอก
ฉันเป็นไม่ชัก
เอ
ฉันเป็นไม่ชักฉันเป็นไม่ชัก
ปัญหาคือ ถ้าอันนั้นไม่เข้ามาก็จะใส่ไม่ได้
กางเกง
ใช่ค่ะนึกออกไหมคะ
เหมือนกัน
มันไม่มี
หนูกำลังหาอยู่
มันหาไม่เจอใช่ไหม ลืมใช่ปะ
อะไรเหรอ
อุ้ยรู้สึกจมูกแบบแห้งๆมากเลย
แดงเลยนะ
อาจมีบางทีขาดเกิน อาจมีบางทีขาดเกินกัน yeah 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 บทมันจะพลาดอย่าขัดฉันเลย
บอกมันจะพลาดอย่า
สองคนเนี้ย
อาจมีว่าวันจะหลุดชายชาย yeah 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 ไม่เป็นไรเลยปล่อยของฉันไป
เร็วเจอกันนะลูก
บ๊ายบายน้องลิฟ
รับรองไม่ต้อง
ไปคนละอย่าง
ฉันยังไม่ไปไหน
อ๋อเจไม่เล่นล่ะ
ขาดเกินกันยังไงก็รั
อะไรนะลูก
บอกว่าเอาใหม่อ่ะ
ก
เอาใหม่เหรอ
Yeah หลุดลับเลยยังไงก็รักเธอไป รักเธอไป
ความรัก
รัก
แม้ว่าจะไม่เลือกใคร
เพลงเร็วเราต้องเต้น
สักคน
ฮิฮิฮิ
อยากให้เชื่อใจ
เออ
ที่เพี้ยนไปก็เพราะรักเธอ
อุ้ยเราเพลงเร็วเลยอะขึ้นคอน
มันต้องมันถึงออกมันต้องแข็งแรงมากถึงจะแบบถึงจะได้แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตื้อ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  เฮ้ย ของใครเนี่ย
ของนิวใช่ไหม
ตื้อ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 อ้าวหาเรื่องที่ขาดเกินกัน yeah yeah yeah
เจ้าหญิงก็น่าร้องนะเห็นเพลงเจ้าหญิงปะ
อ๋อเด็กๆแอบฝันว่าฉันได้พบเจ้าชาย
ร้องยากอ่ะเพลงของฟาเรนไฮต์
ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร
แต่มัน
ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร
เออ
เฮ้ยล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า
ดีๆเช็ดออกมาเราดูไม่ได้
โมแต่มา อุ้ยหนาวอ่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
โอ้เสียง
อาจไม่ม
เอ้ย
ี พรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
หนูกลับไปปลูกข้างนอกอ่ะเขาเขียนปะคะว่าปลูกที่ไหนได้บ้าง
จุดหมายปลายทางที่ใจ ข้างใน ความฝันนั้นถูกไป
อีกครับ ในนี้มีถังขยะไหมครับ
แต่ ยังเหลือตัวฉัน
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อุ้ยกล่องขนตาเราไว้ไหนเนี่ยฟังก่อนนะครับ
ลืมถอดเครื่องประดับ บางส่วนบางส่วน โอ้ย
อาจมีบางทีขาดขาดเกินเกิน
ฮะ
yeah yeah yeah
ไปต่อมันใช่ปะ
บนมันจะลายอย่าขาดฉันเลยฮะ
ไปต่อมันใช่
ร้องมากมันจะไอ้นี่เปล่าซอน
อาจมีบางวัน
จะหลุด
เฉยๆ
ไอ้นี่
Yeah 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 ไม่เป็นไรเลยปล่อยของฉันไป
ไป
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก
รับรองไม่ต้องห่วง
คอนเสิร์ตครั้งแรกก็ให้มันไปก่อน
ก็ได้แหละ
ขาดขาดเกินกันยังไงก็รักเธอ
ไม่งั้นจะร้องเอาวันนะฮะเอาวันนะฮะ
เย่หลุดหลุดเพลอเพลอยังไงก็รักเธอไป
สู้ๆเว้ยคอนเสิร์ตแรก
รักเธอไป บูดบูดเบื่อเบื่อยังไงก็รักเธอไง
ชอบลืมเขย่าขวดอยู่เรื่อยเลย
ไม่ต้องเบื่อ
ฮิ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 
อยากให้เชื่อใจ ที่เพี้ยนไปก็เพราะรักเธอ
ใคร เดี๋ยวสระผมด้วยว่ะ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ไม่มีใครได้เพลงนี้เลยนะ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
น่ะ ไอ้นี่
แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น นี่ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่า
ได้เพลง อะไรนะ เฮ้ยนึกไม่ออกว่ะ
Yes I know
โอ้ นาน ทำร้ายจิตใจกันอีกแล้ว
อันนี้ดีกว่า
เอาแก
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ไม่อยากคุยด้วยเลย
บอ
จะนอนหรือยังคะใกล้แล้วค่ะ
อุ้ย
ย่างหนูกะว่าจะไปเลย
โหยตาน่ากลัว
ไปซ้อมก่อนนะแป๊บนึงอ่ะ หนูอยากลองไมค์ด้วย ไม่ท้อใจ
ของเราไปไหนแล้วอะ
เย้
อ๋อเสร็จแล้วนี่หว่า
ต้องใช้เปียก
คงมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันมันจบไป แต่ยังเหลือ
เอ้ยจะเช็ดเบาๆนี่ใช้อะไรอ่ะ ทิชชู่เปียก
ใช้ของบูธอะ บูธ
อดทน
อ๋อ
น้อง
เปล่าถามว่าใช้ทิชชู่เปียกใช่ไหม
จ๋า นี่นี่ นั่นนั่นนี่นี่
อันนั้นนั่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 น
ใช้ทิชชู่เปียกใช่ไหม
จะดีหรือ
รองเท้าบูท
อะไรอ่ะ
ชุดนอน
game over ไปเลย
ชุดนอนของฉัน
โอ้
ได้บอกว่าหนาวหาให้ก็โอเลยเนี่ย
ให้กัน
มันใส่ได้สองด้านปะเนี่ย
ใจ
หนาว เอ๋ย
ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
มีชุดนอนปะ
คำไม่คำเอา
ตาที่ฉัน
ต้องถามทำไม
ก็ถามคืน
คือหมายถึง
ทิชชู่เปียก
เอามาฮะ
อย่างงี้ ขอโทษไม่ได้มีความหมายเช่นนั้นเลยนะคะ โอ้พระเจ้าขอโทษด้วย
เราอยากซ้อมเหมือนกันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปซ้อมกัน
จะคง
เฮ้ยแต่หนาวมากเลยตอนนี้
ข้างใน
คือจะบอกว่า
ความฝันมันจบไป
ไปทำไมวะโอ้ยมันหนาวอ่ะ
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อย
อันไหนนะ
นี่อากาศหนาวมาก
กระเป๋าอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงแท็บบี้อ่ะ
แม้ว่าจะต้องเสีย ความ
เยี่ยมตาฉัน
เย้ เย้ ขอสิ เฮ้ย น้องสาวก้นใหญ่ เถิบก้น พี่นิดนึงนะจ๊ะ อยากไปทำอะไรเหงื่อ
ตาแรงมากเลยเนาะ
ใจ
สักทีสินิว ไม่มีใส่ตัวเดิมไปก่อนดิใส่ตัวนี้ไปก่อน
น้องแอนได้หรือยังคะ
ได้ยังค่ะเจ๊
อะค่ะ
เจนี้ทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะอาบน้ำแล้วเหรอ
เขาก็จะอาบกันล้างหน้าก่อนแป๊บ
ไม่มีไอ้นั่นอะ
อ๋ออุปกรณ์เหรอ ใส่เลกกิ้งเลยก่อน <laughs> เลกกิ้งกางเกงขาสั้น
โป๊ตาย
ไม่ไหวเลย
ยังไม่เห็นชุดนอนเลยอะ
ไปเลกกิ้งอ่ะมีแต่
มีอยู่
หนูเห็นแล้วแต่ว่าหนูยังไม่มี
โป๊
ชุดนอนอยู่ในถุงข้างในหรือถุงตรงนี้
เริ่มไม่เห็น
อยู่ถุงเนี้ยค่ะ
คะ แล้วตัว
อ๋อ
เฮ้ยแล้วตัวเองใส่กางเกงไงอะ
ไม่มีกางเกงมีแต่เสื้อ
ก็ใส่นี่ไปก่อนดิกางเกงสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งอะกางเกงยีนอะ
ใส่ตัวไหนไปก่อนก็ได้ใส่ไปเถอะ
เออ ใส่เหมือน ยังไม่ได้นอน
เพราะยังไงกว่าจะนอนก็คงดึก ดึก เวลาจะไม่รู้เลย
เวลาก็ไม่รู้เนาะ
ดึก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 
เพื่อนิกเพื่อ
เราต้องใช้การหลักทางวิทยาศาสตร์นะคะ
นี่
ตอนมาหนักกว่านี้อีก
มาวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียว
ห้องน้ำเราไม่ได้มีครบคนนี่นา ควรเอาไว้ในตะกร้าหรือว่ายังไงดี เอาไว้ตรงนี้หยิบไปดีกว่า
หอบไป
แม้ว่าจะต้องเสีย
หอบไป นะ
ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ
มีอ๋อ
ไม่เจอกันอย่างฉัน
ถูก
เมื่อตาก็เนื้อพอตื่นก็ฝัน
ถูก
เพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมันลอง
คิดถึงฉัดเลย
อันไหนเล่นอะไรได้ ไม่สิ อ๋อ มันเป็นกลมๆมิน่าละมันคว่ำได้ คือเนี่ยข้างล่างเป็น
อ๋อ โยกได้ ต้องมีโน้ตว่ะ
เขียนนี่ให้เขียน
Touching ดีอะ Touching ดีเลย
อะไรนะ
อันเนี้ย
นี่ เดี๋ยวเรามานะนาย เก็บ ของเก็บ แล้วเรา ข้าศึก โจมตี ไอ้นะล็อกเครื่องนะก็เดี๋ยวค่อยเอา ของลงไปใส่ในล็อกเกอร์แต่ว่าไม่อยาก คน